ค่ะเนี่ยเอาต้องเสียนะเกวละ
เก็บ
กาลยาดิ กัลยา กัลยา
นิวัฒนา
นิวัฒ
น้องปอและเพื่อนๆกำลังช่วยกันเขียนชื่ออำเภอกัลยาณิวัฒนาด้วยภาษาเขียนของคนปกากยอเพื่ออธิบายว่าตัวสะกดและการออกเสียงของภาษาปกากยอกับภาษาล้านนาแตกต่างกัน น้องปอเลยมาสามารถอ่านข้อความภาษาล้านนาที่อยู่บนป้ายขนาดใหญ่ของศูนย์ราชการประจำอำเภอได้ ป้ายศูนย์ราชการอำเภอกัลยาณิวัฒนาคือสิ่งปลูกสร้างใหม่ล่าสุดของที่นี่และยังจะมีแหมหลายๆป้ายโตยมาโดยคนที่นี่ตั้งข้อสังเกตถึงภาษาที่สามที่ปรากฏบนป้ายว่าน่าจะใช้ภาษาที่คนท้องถิ่นส่วนใหญ่ที่นี่ใช้เพราะนอกจากจะอ่านเข้าใจแล้วยังเป็นการสืบทอดเอกลักษณ์เฉพาะของท้องถิ่น
อ่านไม่ออกค่ะเพราะว่าไม่ใช่เป็นภาษาของเราก็เลย ไม่เข้าใจอะค่ะของเรามีทั้งภาษาเขียนภาษาเขียนภาษาอ่านนะคะของเราเป็นมีเป็นของตัวเองเราก็เลยแบบอ่าเราเด็กๆได้รับการอ่าถ่ายทอดเรื่องนี้อะค่ะมีการถ่ายทอดทางผู้ใหญ่เขาถ่ายทอดให้เรา สอนทุกวันอาทิตย์ค่ะตอนเย็นค่ะ
ในความคิดของผมคนเดียวนี่น่าจะเป็นภาษาของเราเพราะว่าภาษาของเราก็มีอยู่แล้วก็ทุกวันนี้ก็ ชาวบ้านเราก็ใช้กันอยู่
คนปกากยอมีภาษาเขียนของตัวเก่าและพยายามสืบทอดต่อลูกหลานโดยกู้วันอาทิตย์กลุ่มที่นับถือศาสนาคริสต์จะมีการสอนภาษาปกากยอและบันทึกคัมภีร์ในโบสถ์ด้วยภาษาเขียนของตัวเก่า สำหรับคนปกากยอที่นี่ก็ใจตึงภาษาอู้และภาษาเขียนในชีวิตประจำวัน นักภาษาศาสตร์ล้านนาก็ยืนยันว่าภาษาอู้และภาษาเขียนของล้านนากับปกากยอมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน
อันหนึ่งเนี่ยก็คือแตกต่างโดยตามที่นักภาษาศาสตร์ได้ แบ่ง ตระกูลของภาษาไว้นะครับภาษาล้านนาหรือภาษาไทยยวนเนี่ยเป็นภาษาตระกูลไตนะครับหรือตระกูลไทย ส่วนภาษาปากากยอนั้นนะครับ ก็เป็นไปตามชาติพันธุ์นะครับเป็นเนื่องจากว่าชาวปากากยอเป็น ชาติตระกูลที่มี การสืบมาจากการตั้งสายทิเบตและพม่านะครับแต่ก็เป็น มีความเอกลักษณ์ของตัวเก่าเป็นฉะนั้น ด้วยการออกเสียงนะครับ การออกเสียง เนี่ยก็ต่างกันละ ตัวเขียนก็ต่างกันครับ
ปรากฏแหละทีคดีเจทีโกลดิเนี่ย
ต้องน้ำ
หากว่าความหลากหลายทางวัฒนธรรมจะปรากฏอยู่และสืบทอดกันได้ด้วยภาษา
ก่อนหน้านั้น
ป้ายที่ปรากฏอยู่ในแผ่นดินที่มีเอกลักษณ์ทางชาติพันธุ์ที่โดดเด่นแห่งนี้ เลยบ่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่บอกสถานที่ แต่กู้ตัวอักษรหมายถึงสิ่งที่จะบ่งบอกตัวตนของคนที่ภาคภูมิใจในชาติพันธุ์ของตัวเก่า นักข่าวพลเมืองเหนือจังหวัดเจียงใหม่ รายงานเจ้า